มีบ้านไหนกำลังมองหาราวแขวนเดี่ยวแบบนี้อยู่ไหมครับ เป็นราวแขวนเดี่ยวที่ทำจากวัสดุสแตนเลส 304 เลยนะครับ ตัวนี้แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงครับ ซึ่งที่ผมเอามาใช้หลักๆเลยก็คือเอามาใช้แขวนกระเป๋าและแขวนเข็มขัด คือมันสามารถเอาแขวนอะไรก็ได้ที่คุณอยากแขวนเลยครับ เวลาที่เรากลับมาจากช้อปปิ้งหรือกลับมาจากท่องเที่ยวใช่ไหมเราก็จะมีของสะพายหรือว่าเข็มขัดที่เราใส่ไว้ หรือจะเป็นหมวกที่เราใส่ไปเที่ยวรกรุงรังเต็มตัวเราก็ถอดออกมาเลยครับ เวลาเข้าบ้านก็ถอดออกมาแขวนไว้อย่างนี้ได้เลย สะดวกสบายมากๆ แค่นี้จบหรือจะเอามาแขวนผ้าเช็ดตัวห้อยแบบนี้ก็ได้ หรือจะเอามาแขวนเสื้อผ้า ก็ทำได้เช่นกัน เป็นราวแขวนสารพัดประโยชน์เลยตัวนี้ โอ้ยล้มเอาเป็นว่าใครที่กำลังมองหาราวแขวนสารพัดประโยชน์แบบนี้แล้วก็ผมจะปักพิกัดตะกร้าที่เดิมไว้ตรงนี้นะ บอกเลยว่าราคาคุ้มค่าประหยัดได้ใช้ทุกวันแน่นอนครับผมก็ไม่มีอะไรมากแค่จะมารีวิวของที่ผมได้ใช้ทุกวันแบบนี้ ซึ่งผมก็เชื่อว่าทุกคนได้ใช้แน่นอนจริงไหมครับ